สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ แล้วก็ เทคานนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวของวันนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นนะครับ แต่จุดนี้นะครับ วันนี้ก็ ทำงานสี่คนนะครับ อีกคนหนึ่งก็ เท้าบวมนะครับ เมื่อวานมีการ เกิดอุบัติเหตุนะครับ อิฐบล็อกนะครับร่วงใส่เท้านะครับ ก็ เท้าบวมครับ ไม่สามารถมาทำงานได้นะครับ พรุ่งนี้ก็ เราก็หยุดนะครับ จะจะทำงานเนื่องจาก ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ทำความสะอาดภายในบ้านนะครับ ก็เก็บกวาดอะไรทุกอย่างนะครับ รอขึ้นบ้านนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ ติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ โอ้ย เมื่อกี้กบลงนะครับ กบนะครับ ตัวใหญ่นะครับ อ๋อ นี่ครับต้นมะละกอนะครับ แล้วก็จะทำกำแพงนะครับ ขั้นแล้วก็โอบไว้นะครับ ต้นมะละกอนะครับ รวมทั้งหมด ห้าสิบสองลูกนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็บอกหวยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับ เราก็จะเก็บกวาดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งข้างหน้านะครับ ก็ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับ ก่อนขึ้นบ้านใหม่นะครับ ก็ ทุกท่านท่านไหนได้มาเดินเดินเดินทางมานะครับ ก็ ให้เดินทางปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับ ผมขึ้นบ้านใหม่ของซารีน่าหนูนานะครับ ต้นมะละกอเราก็โอ้เยอะนะครับ สุกแล้วเป็นบางลูกนะครับ เราก็ได้ มาทานนะครับ ก็ ใครอยากได้พันธุ์ก็ไม่สามารถจะได้นะครับ เพราะว่า เมล็ดก็ไม่มีนะครับ นี่ครับ สิ้นสุดตรงนี้นะครับ เสร็จงานเราก็มาลุยต่อนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ